สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับ All New สองพันยี่สิบ นะครับ ใส่ค้ำหลบป้ายทะเบียน แล้วก็ค้ำ X Plate นะครับ แล้วก็ค้ำ C ในค้ำ K ในนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ออกหน้าเพลานะครับผม ท่อออกหน้าเพลา นะฮะ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ท่อออกหน้าเพลานะครับ ท่อออกหน้าเพลาแล้วก็มีชุดพวงมาลัยนะครับผม ชุดพวงมาลัยหนึ่งชุด แล้วก็มี Defi นะครับผม Defi หนึ่งชุดนะครับผม บวก แซด ดี นะครับ บวกวัดบูธนะฮะ แล้วก็เบาะเคอร์กี้อีกหนึ่งคู่นะครับผม นะฮะ อันนี้ All New สองพันยี่สิบ นะฮะ แล้วก็มีกระจกคาร์บนะครับผม กระจกคาร์บ นะครับ แล้วก็มีฝากระโปรงหน้านะครับ คาร์บอนนะครับผม นะฮะ All New สองพันยี่สิบ นะครับผม อันนี้นะฮะ นี่นะครับ ให้ดูแนวทางการแต่งนะครับผม ก็ใส่แม็กนะครับ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับผม นะฮะ อันนี้หน้าก็จะเชิดหน่อยนะฮะ ครับผม ครับผม อันนี้ All New สองพันยี่สิบ นะครับ นะฮะ ถ้าใครสนใจแต่งรถนะครับผม ร้านkitracing นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับผม แล้วก็มีแก๊ปหลังคานะครับอีกหนึ่งอย่างนะฮะ ทำดูแก๊ปหลังคาก่อนนะฮะ แก๊ปหลังก็เป็นแบรนด์ของร้านเราเลยนะครับผม kitracing นะครับ ครับผม โอเคนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ